ทีเด็ดครับพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้ย
พ่ออิ่มแล้วเด้อ
แก้โตครับวันนี้ สวัสดีครับ หนุ่มต้นคนอุบลครับพี่น้อง พาพี่น้องมาแก้มือครับ ตอนค่ำครับวันนี้ อยู่นาครับ อยู่นา นาเจ้าของเองครับ นี่ครับ ประมาณ 5 โมง 6 โมงแลงนะครับนี่
พ่อ พ่อ พ่อ
6 โมงแล้วปะ
6 โมงแลงนะครับนี่
กี่โมงแม่
6 โมง
เออ โคตรไว ไวก็ดีแล้วล่ะ
มืดแล้วเด้อ
แม่ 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 ถ้าหนูเอานี่ลงแม่จะว่าบ่ แม่ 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 ถ้าหนูเอานี่ลงแม่จะว่าบ่นี่
เอา
บ่
อย่าเอาลงติล่ะ
เอาลงเลยบ่ บ่เล็กบ่ แม่เอาอันนี้ลงน้ำเลยบ่
หลังคนที่คนที่ตกปลา
แม่ อันนี้ลง
บ่ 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 บ่ต้องเอาลง
ทำไม ก็บ่ต้องเอาลง
บรรยากาศยามค่ำ
จะจักโมง จักโมงแล้ว มืดแล้วเด้อ
เออ อยู่มืดกัด
เอา
โอ้ย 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 โอ้ย
ไปมาแล้ว นี่
มันไม่กินหรอกเต๋อ
แม่ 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 หนูมีที่นั่งด้วย หรือบ่ นั่งหรือบ่
ทีเด็ดครับพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้ย
พ่ออิ่มแล้วเด้อ
ครับ
พ่อ ยังอยู่ข้างๆ
แก้โตครับวันนี้
ค่ำแล้ว โอ้ คุณเต๋อเอาไฟมานำเลยนี่ โอ้ย อยู่จนมืด
เอาไฟมานำก็ดีแล้ววะ
โชว์ปลาหน่อย อ้วนโชว์ปลาหน่อย ปอปลาเฮ้ยคือตัวใหญ่แท้ แกมือบ่มื้อนี้
ฮะ
แกมือบ่มื้อนี้
อืม
มื้อวานนี่ตัวหน่อยอันบ่
อืม
มื้อนี้ได้จัดตัวใหญ่บ่ ว้าว
ว้าวดูตาไม่ดีจะส่องสตามาเลย
เดี๋ยวไปทอด
ไปถอดตอนกลับบ้านปะกลับ
ไป
หนูถือเหรอ เดี๋ยวหนูก็ทำมันตกอีก แม่ช่วยถือ
เอ้า อันนี้บ่เอาบ่นี่ พวกเหยื่อนี่
เทลงน้ำให้ปลา
ไปป้ากิน
มักอ้วนถือปลาบ่น่ะ เอามาแม่ถือมา
หนูกลัว
ไป
มัน
ไปเดินไป
หนูกลัวจะตาย
ค่ำแล้วกลับบ้าน อะไรหล่นน้อง เอาเกิดเทื่อตัวนี้เนี่ย ตัวนี้ ตัวอยู่ในอันนี้
เนี่ย
เออให้ปลาสองตัว
ได้ปลาสองตัวแล้ว
ปลาสองตัวนะครับ เอาผ้าเอาเนี่ยถือผ้านั่นนี่ ถือปลาน่ะ ไปทางไหน
เดี๋ยวทางก่อน
ไปทางเก่าบ่
เมื่ออะไร
บ่รู้คือกัน
อันนี้แล้วพี่เดี๋ยว
มันสิอ้าวบักน้อง
กลัวอะไร
<laughs> บักน้อง เอ
ถือพ่อถือเองไฟนะ
อ
เดี๋ยวถือ
มันจะเห็นทางเว้ย
น้องถือเองเดี๋ยวผมบอก ใส่ว่าง
น้องเต๋อกลับบ้านเด้อน้องเต๋อ ไอ้เก๋อกลับบ้านเด้อ ค่ำแล้ว พอดีเราบ่ได้เอาเงินมา อู้ ฝนก็ลงเม็ดแล้วเด้นี่ เซาปวดละบ่ต้น เซาปวดละบ่ มือเซาปวดละบ่ อุ้ย มาจนมืดตัวนี้ ไฟฮุ่งอยู่บ่น้อง
หนูรอแม่
ไป
แม่เห็นไฟไหม
เห็นอยู่
ตามหนูมาเลยนะ ว่าแม่มีไฟจากมือถือเหรอ
มาทางนี้ง่ายกว่าเนาะ เขาเจ้าอันตัดหญ้าออกให้บ่ เห็นอยู่
พี่น้อง มื้อนี้กะเอากะประสบผลสำเร็จครับนี่ครับ ปลานิลครับ จังค่ำมาวัง 5 โมงแลงนี่แหละพี่น้อง แก้โตจากมื้อวานครับ อยู่สา
ชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยว
ประมาณ 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงเกิด
สอง
1 ชั่วโมง
จังได๋ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนุ่มต้นนะครับเด้อ หนุ่มต้นคนอุบลครับ ช่องหนุ่มต้นครับ เต้เต้ ฝากช่องนะ ฝากช่องบอกนะ
ฮะ
บอก FC นะ
FC
ฝากช่องหนุ่มต้นคนอุบลเด้อครับ
ฝากช่องหนุ่มต้นคนอุบลนะครับ
อ่ะ เกิด
ฝากช่องหนุ่มต้นคนบ้านหนองอุบลด้วยครับ
บ้านหนองอุบล
กดไลค์กดแชร์หนุ่มต้นนี่ครับเด้อ
ก็เลยก็แชร์
อาจารย์ขออนุญาตปิดคลิปทำนี้นะครับเนาะพี่น้องเนาะ ครับ สวัสดีครับ
กดติดตาม กดไลค์กดแชร์
ไม่เจอเลขไทยไม่เลข
เอาไทยใหม่ไป
บอกที่ไหน
อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ แล้วก็กดแชร์นำด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วครับ ผมครับ ไปเลย แล้วคลิปนี้ก็มีทำนี่นะครับ บ๊ายบาย
แม่